ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม รวมถึงนานๆนักตกปลากันด้วยนะครับ และก็ผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมตะปองเป็นครั้งแรกๆนะครับผม ก็ตอนนี้เป็นช่วงเย็นอีกแล้วนะครับ น่าจะประมาณสี่โมงครึ่งได้อยู่นะครับผม ตะปองก็มายังใหม่อ่างเก็บน้ำครับ วันนี้จะลองมาดูว่า จะมีผลงานหรือไม่นะครับ หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานนะครับ จุดนี้ก็คือใกล้ๆตรงคัน ที่เขากั้นน้ำนะครับนี่ ใกล้ๆประปาข้างหน้านี้เลยนะครับผม บรรยากาศช่วงนี้ก็ฝนตกทุกวันนะครับ ตั้งแต่เช้ายันเย็น เย็นยันมืด ฝนก็ตกนะครับ คลิปที่แล้วนี่ก็ไปที่บึงมา ออกไม่ได้ซะแล้ว <laughs> ทะลักทลานะครับ ก็ที่โน่นเป็นดินเหนียวนะครับทาง ก็วันนี้ตะปองก็ใช้เป็นคันระยะ สี่จุดห้า นะครับผม น้ำลึกพอประมาณนะครับ สองเมตรได้เยอะนะครับผม วันนี้ตะปองเลือกใช้เป็นทุ่นพลาสติกนะครับ แล้วก็ใช้ตะกั่วนักนะครับ เพื่อที่จะหนีปลาเล็กครับผม แล้วก็ไม่รู้ว่าปลาใหญ่มันจะขึ้นมามั่งหรือไม่นะครับโซนนี้ เพราะว่าตะข่ายก็ดักกันทุกวันนะครับ ได้กันทุกวันนะครับผม ตาเบ็ดตะปองใช้เป็นเบอร์ใหญ่น้อยนะครับวันนี้ น่าจะเบอร์หนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวไงมีผลงานหรือไม่ก็ ตะปองจะซูมทุ่นเลยนะครับวันนี้เพราะว่า มันหาที่ตั้งกล้องลำบากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวก็ฝนมาอีกแล้วเนาะ ข้างบนหัวนู้นนะครับ โอเคครับผมไปลุยเดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีผลงานหรือไม่นะครับ มาเทสใหม่ครับวันนี้ โอเคครับผมลุยครับ ไปครับผมลุยครับ ก็ไม่รู้ว่าปลาจะเข้าดีเหมือนที่บึงหรือไม่นะครับผม ก็นานได้มาจริงๆนะครับที่นี่ ก็ตรงข้างนี่ก็ มันเป็นสปินเวย์นะครับ น้ำลดลงไปก็เด็กเล่นน้ำกัน เสียงอาจจะดังไปบ้างนะครับ อ๋อ กล้องล้มนะครับ พอได้อยู่นะครับผม เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับ ว่าจะมีปลาเข้าหรือไม่ ถ้าไม่เข้าก็จะลองเปลี่ยนเป็น ขอเบ็ดเบอร์เล็กลงไปนะครับผม อืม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  เฮ้ยอะไรวะเนี่ย วืดไหลลงไปเลยนะครับ มันกินอยู่ครับผม เอาไงเอาไง อุ๊ยอะไรวะ โอ้พาไปติดต่อ โหขนาดขอเดียวนะครับนี่ โอ้ นี่ดึงดอกแรกทีแรกติดแล้วครับอืม <laughs> โอเคเดี๋ยวหาทีเอาขึ้นนะครับ โอเคดึงรุดแล้วนะครับ ไปต่อ ก็เดี๋ยวโยนออกไปขวาน้อยแล้วกัน น่าจะเป็นเท่าต้นหมูต้นมานะครับ เพราะข้างหน้าตะปองนี่ มันเป็นพุ่มใหญ่ๆเลยนี่ เถาเก๋านะอาจจะอยู่ข้างล่างนั่นนะครับ ค่อยๆพาไปข้อเดียวยังติดนะครับ นึกว่าโดนของย้ายข้าแล้ว วุ่นวายจะก็ไม้แรกเลย ไปแล้วครับ โอ้โหย ถอนโดนนี่ไง โอ้โห เป็นรุ่นเล็กนะครับผม ขนาดเปลี่ยนเป็นตะขอย้ายยังโดนรุ่นเล็กนะครับที่นี่ มีอาการอีกแล้วครับผม ขนาดเปลี่ยนเป็นตะกั่วนักนะครับเนี่ย ให้มันจมหนีลงไปข้างล่างเลยดิ ปลาเล็กยังเยอะนะครับเพราะเป็นน้ำไม่ไหมเลยเนี่ย โอ้โห ตอกรุนแรง มีอาการตลอดนะครับ เป็นคอเล็กอาจจะโดนไปแล้ว <laughs> อาจจะซับไปแล้วนะครับ จะหมดเยอะแล้วล่ะ โอเคครับผมตอนนี้เปลี่ยนเป็น ตะขอเล็กนะครับแต่เป็นสองตะขอนะครับ ศูนย์จุดสาม กับ ศูนย์จุดห้า ครับ โอเค เป็นยังไงนะครับลุ้นกันครับผม โอ้ยมีอาการแล้วโอ้โหถอน เปลี่ยนตาเบ็ดเปลี่ยนเบอร์เบ็ดก็ เข้าไหวเลยนะครับ ลุยต่อครับผมเอาได้ไม่ได้ เป็นยังไงนะครับ นั่นนั่นนั่นเข้าแล้วครับ โอ้โห ไปแล้วโดน นี่ไง เพี้ยนครับผม แจ๋ว มันไม่กินเบ็ดนะแต่ฟังนะอินนะที่ว่าปลานินนะ
ต้องพงไม่ได้ไปอ่ะ
นั่นแหละบึงลูกท้องโพงนั่นแหละ เอาละครับขยับแล้ว ไอ้ยะ โอ้โหปิวมาเลยลูกปลา โอ้ กลับแล้วไงนะ หุยหุยทอนวะ โอ้ยอะ ไปแล้วโอ้ยรุด
เฮ้ย
กินลอยวะ กินยก
กินทอน
อืม ไปอีกแล้วครับไปอีกแล้ว โดน นี่ปูดเลย ฮ่ามาติดติดเลยครับเป็นปลาเล็กแล้วก็ตกปลาเล็กนะครับผมตอนนี้ <laughs> ก็สนุกใช้ได้เลยนะครับผมเข้าตอกทุกไม้เลยนั่นนะ เฮ้ยกินทอนๆนะครับ โอ้โหยะ ตอนนี้เกินคำว่าฟูงปลานะครับ โดนวะ ปูดอะไรวะนี่ นี่อือหือ มาครับผมมีไซส์มาแล้ว <laughs> เริ่มไซส์สวยแล้วนะครับนี่ โอเคเก็บครับเต็มปาก ซูมให้เห็นมุมกว้างๆหน่อยนะครับ เห็นอยู่นะครับผมนั่นไง โดนอีกแล้วครับนี่นี่ไง เฮ้ยปลานินวะ อุ้ยอ้วนตับเลย <laughs> เต็มปาก ไปครับผมลุยต่อครับในเมื่อมันลบไม่พ้นนะครับปลาเล็ก ก็สนุกไปอีกอย่างนะครับ เอาทุกไม้เลยนะครับช่วงนี้นี่ ไม้ต่อไม้ต่อไม้ต่อไม้เลยนะครับนั่นไงไปอีกแล้ว กินทอนๆนะครับผม เอาแล้วมั้งไปแล้วมั้ง อุ้ยหลุด เทสหมายที่ไม่เงานะครับผม ถึงน้ำแล้วถึงพื้นแล้วครับ เอาอีกแล้วครับนะ กินยกยกอีกแล้ว เอ้ย จะมีปลานิลโบโบลงมามั่งหรือไม่นะครับ ลุยต่อครับผม ไปอีกแล้วครับ ไปอีกแล้ว เอาไง เอ๊ะ นะครับ <laughs> ห้าโมงห้านาทีครับผม ลุยต่อครับ เอาเลยครับ ไป ทำไมวัดว่าว ก็มีผู้คนเข้ามาเที่ยวแวะเวียนเรื่อยๆนะครับที่นี่ มาดูน้ำมา ข้างในนะครับ โอ้โหยกว่ะ ยังครับผม ปล่อยให้ดึงไปเลย เอ๊ะ เกี่ยว เกี่ยวมาเลยวะ โอ้ เอาข้างกินลายจริงปนินน้อย เล่นกับอะไรไม่เล่นนะครับมาเล่นกับตะขอเบตตะปองนี่คมเสีย เอาแล้ว ถึงพื้นยกอีกแล้วโอ้ เอาไงเอาไง นี่ไง ตัวนี้นิดโดน ดูครับผมวิวข้างบนนู่นโอ้โห โคตรสวยครับ <laughs> ฝนจะมาอีกแล้วมั้ง ลุยต่อครับ เอาแล้วครับเอาแล้วมีอาการแล้วครับ โอ้โห โดนนี่ไงปลานิลจริงด้วยครับกินแบบนี้ เข้ากินไวเลยนะครับเอาอีกแล้วนะนั่นนะ นั่นนะกินตะขอบนด้วยนะครับศูนย์สาม นี่ไง นี่ไง ลุยต่อครับผมเอาแล้ว โดน หืม นินน้อยรวมฝูงนะครับตอนนี้ อะไร
เบ็ดอะ เลี้ยงอะ
ตั้งใจจะมาตกพวกปลานี้ปลา
เพลินดีอะ
เอาแล้วครับเอาอีก เริ่มตอดเริ่มรู้แล้วปลานิลมันเอาสี่ข้างตี
อ๋อ
เอาแล้วนั่นนั่นนั่น โดนสิ
เอาแล้ว
<laughs> ซุปเปอร์จิ๋วเก็บ เก็บไปก่อน โอเคครับผมต่อครับตอนนี้ก็มี เอฟ ซี มานั่งให้กำลังใจนะครับ จะเอาออกกล้องก็กลัวกล้องกินวิญญาณนะครับผม
อืมก็จะ หาตัวก็ให้ควัก
<laughs>
<laughs>
ได้กินไอเบียร์ใช่ไหมงี้
อืม
ปลาออกเลย <laughs> น้ำลำไยน้ำลำไย
ไปแล้วแล้วผมไป
รีบไปไหนวะนะ
พาเด็กกลับก่อน
โอเคเล่นน้ำเรียบร้อย
พาเด็กมาเล่น
อ่า อุ้ย ปลาอะไรขึ้นนะ ต้ม
ตอนนี้ฮะ
ฮะ
ตอนนี้
เห็นหมอมองเห็นหมอบนนะ
เห็น
ปลาช่อนไง
ตะกี้ไม่ได้มองเห็นได้เห็นวงน้ำเดียว
แล้วก็เห็นวงน้ำใช่ไงมันต้องมีปลาใหญ่อยู่ตรงนั้นนะอุ้ย
หน้าเบ็ดมันเวียงแล้วเนี่ย
เป็นนวลจันทร์นะเองเอ้ย ลอยคันลุดมือเลยจริง โอ้ปลาปลาอะไรไม่รู้นะครับขึ้นบุยใหญ่มากๆไม่น่าจะใช่ปลาช่อนอะ ลุยต่อนะจ๊ะเมื่อกี้นี่ปลาอะไรก็ไม่รู้นะครับขึ้นแบบ ไม่ได้ขึ้นแรงนะเอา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 ไปแล้วครับ โอ้ยหลุด เอาแล้วครับถึงพื้นเอาเลยนะครับผมนี่ เอาไงเอาไง <laughs> โอ้โห โดนสินี่ไง อ่าอีกหนึ่งแต้ม โอ้ยอย่า ส่วนตัวนะครับผมไม่ค่อยชอบปลากินทอน มันวัดไม่โดนนะครับ เอาอีกแล้ว น่ะ ก็เลือกที่จะให้มันกินแบบไหนก็ไม่ได้นะครับผม โอ้โหโอ้โหนะ รุนแรงจริงๆ โอ้ดูออกกันเองนะครับผมมาเทสใหม่ให้แล้ว โอ้เหยื่อหมดไปแล้วมอง โอ้ โหเดี๋ยว เมื่อยละ กินแบบนี้ตายพาไปติดต่อด้วย บรรยากาศยามเย็นนะครับผมตอนนี้ก็เวลา ห้าโมงครึ่งครับ ไม่ร้อนนะครับวันนี้อากาศ ดีนะครับช่วงเย็นนี้ แต่ตอนเช้าเนี่ยโหฝนนะครับฝนตกแชะแมะชะมะ โอเคลุยต่อครับ นั่นไปแล้วครับ เสียงปลาตรงไม้ยะลาบนะครับขวามือแล้วก็ข้างหน้านี่ดังนะครับผมปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ตอนนี้ของเราก็ กินอีกแล้วกินอีกแล้วกินอีกแล้ว โดนสิ นี่ไงสองตัวครับผมตัว สองตัวปลาทูปลาทู เจ๋ว ปลาทูก็มานะครับผมวันนี้ เอาอีกแล้วโอ้ยโอ้โหโอ้ยโอ้ย อะไรของมันวะน่ะ รวดเร็วรุนแรงลุบลับลุบลับ ไปแล้ว โอ้โห หลุด ถึงน้ำปุ๊บเอาพับเลยนะครับคาบแต่ก็เยอะยังไม่ทันจะตกพื้นนั่นนั่นนั่นนะ เอาเลยนะครับ กินทอนนะครับตอนนี้นี่ <laughs> ไม่เคยได้ เพลิดเพลินเลยนะครับวัดป่าวันนี้ <laughs> เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว อะไรไง โดนสินี่ไง กินจมแบบนี้เอาได้นะครับนี่ เอาแล้วโอ้ยโอ้ย เอ้ยหลุดว่ะ ตายกินดีแบบนี้นะครับวัดตายเดี๋ยวต้องสวนเจมานะครับเดี๋ยว อาจจะว่างตอนเช้าพร้อมกันวันไหน กินทอนอีกแล้วนะ ไม่เอาไม่เอาไปสิ โอ้ยหลุด แดดออกตอนเย็นอีกแล้วเอาแล้วครับไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลุยต่อครับผม ขนาดตอนนั่งนะครับมีเมฆทะมึนมาตอนนี้ แดดเรียบร้อยแล้วครับ กินอีกแล้ว อุ๊ย อะไรวะ โห พาไปติดอะไรก็ไม่รู้แล้ว อือทำไมพาออกไปติดได้วะนะ โอเคแค่ง้างนะครับผมเบ็ดดัดเรียบร้อยแล้วครับ ไม่รู้ว่าติดอะไร ตกอยู่ตั้งนาน เอาอีกแล้วครับ ถอน โอ้โห กินยุงไง ไม่อยากวัดเลยวัดก็ไม่โดนแล้ว <laughs> น่าจะหมดเหยื่อ อืม อ่าที่ตั้งกล้องก็ลำบากนะครับตรงนี้ต้องเอาหินโอบขาไว้นี่ โอ้แล้ว โดนวะนี่ไง จนได้ เอาอีกแล้วครับไปอีกแล้วเฮ้ยถอน อือหือ โดน อืมเหาะมาเลย โอ้โห กินดิบกินดีกินอ๋อ เอ๊ะ ลุยต่อครับผม ก็เดี๋ยวจะกลับบ้านไวน้อยนะครับวันนี้โอ้ยเอาแล้ววะเอาแล้วนะ เอาแล้วครับ ตอกยก โอ้ยหลุด อือหือจวดเลย ทันจะอะไรเลย อือหืออือหือเอาไง เอ๊ะ โอ้ย หล่อจังวะ เอ๋แล้วการพาไปแล้วนะครับ โอ้โห เอาจนได้ นี่ไง รุ่นนี้ เอาแล้ว โอ้โห เอาแล้ว อื้อหือ ลูกปลา ไปตามแม่งมาโอ้โหอะไรวะ ไปครับผมชุดสุดท้ายทำการ หมดเหยื่อที่ผสมแล้วนะครับผม เอาได้ไม่ได้ไหมนี่เอา มันก็ยังกินเหมือนเดิมนะครับกินยกกินทอนเนี่ย โอเคครับผมก็จบลงไปนะครับคลิปวันนี้ครับ กับการมาเทสหรือทดสอบหมายที่อ่างเก็บน้ำนะครับผม ก็ โอไม่โอดูเอาเองนะครับ ดูผลงานกันครับผม <laughs> ลูกปลาล้วนๆ โอ้โห นี่นะครับ ปลานิลกินไวกินเร็ว แต่เป็นรุ่นเล็กนะครับ รุ่นลูกมัน ก็ เอาไว้ให้นานาพิจารณากันเองนะครับผมว่าจะมาหรือไม่นะ ส่วนตะปองคิดว่าถ้าเป็นไม้ที่บึงนี่จะดีกว่านะครับผมเพราะว่า ปลาตะเพียนมันก็ตัวใหญ่เผื่อพิษคิวโดนกระมงกระมังอะไรก็มีนะครับ อ๋อส่วนที่นี่ก็อย่างที่เห็นนะครับผม โอเคครับตะปองก็ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้ก็ ฝากผลงานไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าโอกาสหน้าครับผม ว่าจะไปหากินกันที่ไหนอีกไหมนะครับ ไปครับผมวันนี้ขอตัวลากลับบ้านกันก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย ปลาเล็กครับ วันนี้เซียนปลาเล็กครับผม